สังคมไทยในสมัยปัจจุบันยุคไวรัสกลายพันธุ์ ตัวสำคัญคือโคโรนา สายพันธุ์จีนเดิมและเพิ่มเติมกลายพันธุ์มา ทั้งอังกฤษแอฟริกา พันธุ์ที่ดื้อยาอินเดีย สายพันธุ์อะไรคนไทยก็ต้องดิ้น หนทางหลักคือวัคซีน ทุกชีวิตกล้าได้เสีย ฉีดยี่ห้อใดบอกมาให้เคลียร์เคลียร์ ซิโนแวคที่ท่านเชียร์ คนกลัวนัวเนียข้างเคียง แอสตราเซเนกา โมเดอร์นา ซิโนฟาร์ม สปุตนิกก็ตาม คนยังถามยังเถียง จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ไฟเซอร์นั้นไม่พอเพียง วอล์กอินออนไซต์ก็ไม่เกี่ยง ขอเพียงจัดสวัสดิการ สังคมไทยในสมัยโควิด ไม่ว่าพันธุ์ไหนใครต้องติด ทุกชีวิตทรมาน กักตัวรักษารอเยียวยารัฐบาล คนโชคร้ายวายปราณ วัดจะเผาสังขารยังกลัว